มาพี่น้องกลับมาจากในเมืองแหละมากินส้มตำ เมารถไฟเมาทั้งรถเมาทั้งคนเมาทั้งกลิ่นคนเมาทั้งกลิ่นน้ำหอมพี่น้องเอ้ยเวียนหัวตึบเลย อยากกินส้มตำเผ็ดๆเพราะเผื่อบะบะจักหน่อย ก็เลยแวะร้านอาหารไทยซื้อเอมะละกอมาตำส้ม ใส่ปูดอง หอยเชอรี่ ผักอะไรผักกระแยงเอา ผักกระแยง คนพี่น้องน้ำส้มตำไหล จานคือขนาดก็ว่าจานใหญ่เลยเด้นี่เนาะ เป็นสั่นๆไงไม่รู้มันนี่ เหมือนที่เป็นลมน่ะ เป็นลมแหละเย็นดิ <laughs> เนาะ น่ากินไหมจ้าพี่น้อง ไอ้ อะไรนะเขาเรียกกุ้ยช่ายเนี่ย กุ้ยช่ายใบกุ้ยช่าย ขนมจีนต้มแล้วแล้วก็ผักกระแยงผักชะอม ชะอมนี่ผักชะอม ผักกาดขาวเม็ดสะตอ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินส้มตำกัน หกเดียวหกอีกพี่น้องเลย เป็นสิเออเออ <laughs> เป็นเออเออไงไม่รู้ ขยับนิดนึงพี่น้อง ได้เห็นชัดๆ ชายกลาง ตำใส่ พริกสดใส่ไอ้ พริกแห้งผสมกัน ผักขะแยงต้นฝอยๆ โอ้ได้กินส้มตำบะพี่น้องเอ้ย โอ้จะกินส้มติมเอส้มติม ได้กินส้มตำปานขึ้นสวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ยเขาจะเมาคนจริงๆแล้วพูดผิดพูดถูก คนบนรถไฟคนแน่นแน่นวะเนี่ย ไม่พูดไม่ปากกับพี่น้องเลย อัดอย่างเดียว ซัดอย่างเดียวเลย สมก็อยากเวียนหัวจ้ะ มาเด้อพี่น้อง กินส้มตำก่อนนอน อย่างงี้ยังว่ามันได้ สวยมือนะพี่น้องเลยกินอยู่บ้านตัวเอง หอย ปูดอง ดองเองที่อร่อยปูน่ะ มันไม่เค็ม โอ้ยหายตายแล้วพี่น้องเลย รอตายแล้วจะส้มตำ แม้จังว่าให้เมากินคนเมาทั้งรถไฟทั้งกินคนทั้งกินตัวคนทั้ง ยืนอัดกันโอ้ยพี่น้อง ว่าไม่ได้กินคนคนเดียวนะมัน ไหนจะกินน้ำหอมร่วมกันไหนจะกินตัวร่วมกันพี่น้องคิดดูค่ะเนี่ย จะเวียนหัวขนาดไหน กลับมาแต่บ่าย 3นอนปวดหัวไม่ไหว เวียนหัวแล้ว ว่าจะตำแล้วแหละสมแต่ว่าไม่ไหวจริงๆ เพราะคอยยังชั่วกระตื่นมาตำต้มกิน แค่กินน้ำหอมตัวเองก็กินน้ำหอมผัวก็รวมกันไปก็สองกินละ คราวนี้ไปเจอหลายๆคนเข้าไปอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจีเหลาเลยค่ะนี่ ใช้การกลับบ้านมากับ ขนมปัง
1200.
หืม
1200.
พริกสด 3 เม็ด พริกแห้ง 3 6 เม็ด เอ้ย เผ็ดเลยค่ะนี่ ผักขะแยง ลองกินดูเด้อพี่น้อง ผักขะแยงกับไอ้ส้มตำเข้ากันดี เหลือผักขะแยงหน่อยนึงไว้แกง เอาไว้แกงเปอะหน่อไม้ ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝันดีเด้อจ้าพี่น้องทุกๆคน